สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปสอนต่อเนื่องจากคุณครูอภิวัตรสอนสร้างสื่อนะครับ จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับระบบ Login แล้วก็ระบบลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่เรา ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบแล้ว เราจะ ให้ข้อมูลที่หลังจากที่เรา Login นะครับ เราจะให้มันไปไหนต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำในคลิปนี้นะครับ ในรูปแบบก็จะมี 3 รูปแบบหลักๆก็คือ เมื่อ Login แล้วเราให้ไปเปิดหน้าเว็บใหม่ นะครับ หรือว่ารูปแบบที่ 2 ก็คือเมื่อ Login แล้ว เราจะให้ไปเปิดหน้าเว็บ ซึ่งเราจะฝัง web app ไว้เข้าไปข้างในในหน้า Index นะครับ แล้วก็รูปแบบที่ 3 คือเมื่อ Login แล้วเนี่ย เราจะให้ไปเปิด Data Table นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ใน โปรเจกต์เดียวกันเลยนะครับ ดูตัวอย่างที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างการลงทะเบียนเลยนะครับ เราก็คลิกที่ลงทะเบียนนะครับ ใส่อีเมลของเรา ใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่ชื่อ จากนั้นก็ลงทะเบียนนะครับ โอเค เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลองมาเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อกดเข้าสู่ระบบนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ก็จะมี นี่นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมาเข้า ในส่วนของ Data Table นะครับ ก็จะมี Data Table ปรากฏขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็จะมีปุ่ม Log Out นะครับ เมื่อเรากด Log Out ก็จะมี Sweet Alert เด้งขึ้นมาแบบนี้ว่าเราต้องการที่จะออกจากระบบหรือไม่ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดไม่ ถ้าเราต้องการจะออกเราก็กดใช่ แล้วก็มีตัว Overlay นะครับ หมุนแบบนี้นะครับ อันนี้คือ เวอร์ชั่นสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ ท่านจะได้ทำในคลิป นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทำเป็นไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ จนเมื่อสำเร็จท่านก็จะสามารถทำได้แบบนี้นะครับ มาดูจากตัวอย่าง ในคลิปนี้นะครับ คลิปของอาจารย์นะครับที่ขึ้นซูมไปนะครับ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้ผมทำไว้ ลองทดสอบเข้าระบบดูนะครับ ลองตัวนี้ asa.com นะครับ แล้วก็รหัส 111 asa.com รหัส 111 ครับ ลงชื่อเข้าใช้ พอลงชื่อเข้าใช้เสร็จ มันก็จะมาเปิด Google แบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะ ไปเพิ่ม โค้ดตรงส่วนไหนนะครับ ที่ สามารถลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะให้เปิด หน้าถัดไปนะครับ หน้าอื่นๆ หรือเว็บอื่นๆนะครับ ในโค้ดจะมีอยู่ 3 หน้านะครับ เดี๋ยวท่านไปดูใน คลิปของอาจารย์แบบละเอียดละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนที่เราจะนำโค้ดมาใส่หลังจากที่ Login สำเร็จแล้วเราจะให้เปิดหน้าอื่นนะครับ ก็ให้ใช้โค้ดตัวนี้นะครับ อยู่ใน W3 School นะครับ ใช้โค้ดตัวนี้ Windows Open นะครับ window.open แล้วก็คือลิงก์หน้านี้นะครับ เราเอามาแค่นี้พอ ก็คัดลอกมา เอามาวาง ตรงประมาณบรรทัดที่ 115 นะครับ ตรงบรรทัด 115 ตามโค้ดของผมนะครับ ถ้าเป็นโค้ดที่อาจารย์พาทำอาจจะไม่ตรงกันนะครับ ก็อยู่ประมาณ บริเวณนี้หลังจากที่ output นะครับ ก็คือเนี่ย มาดูที่ฟังก์ชันอย่างนี้ ฟังก์ชัน submit sign in นะครับ คือฟังก์ชันนี้ปุ๊บ เมื่อรันฟังก์ชันนี้แล้วนะครับ sign in สำเร็จนะครับ ก็จะเป็น ฟังก์ชันต่อเนื่องคือ success 2นะครับ ก็คือตรงนี้ success 2 รับค่า output เข้ามานะครับ เมื่อถูกต้อง output ถูกต้อง ก็จะมี คำว่า ข้อความขึ้นว่าลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมทั้ง reset form นะครับ reset form หลังจาก reset form แล้ว เราก็เอาโค้ดนี่แหละมาวางตรงนี้ เราจะให้ทำอะไรก็คือหลังจากตรงนี้นะครับ อันแรกเนี่ยเราจะให้ Windows Open ก่อน หลังจากมันมีวงเล็บเปิดนะครับ ก็ต้องมีวงเล็บปิด ลองดู W3 School เลยนะครับ ลองดูมันจะไปไหม asa.com นะครับ asa.com รหัสผ่าน111ลองชื่อเขาใช้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมาเปิดหน้า นี้ หน้าที่เราต้องการนะครับ ถ้าไปเปิด YouTube ล่ะ เราก็เอาลิงก์ YouTube มา แค่นั้นเองนะครับ ก็ เอามาวางแทนที่ตรงนี้ ครับก็จะมาเปิด YouTube แล้ว โอเคนะครับ อันนี้เป็นแบบ ง่ายๆที่สุดนะครับ แบบ basic คือเมื่อ Login เสร็จแล้วเราก็ Windows Open ไปเลยนะครับ แต่บางคนก็ยังรู้สึกว่าเมื่อ Open ไปแล้ว มันจะไม่เหมือนเป็นระบบ Login เพราะว่ามันยังสามารถเห็นตัว URL ตัวนี้นะครับ บางคนที่เขาเห็น URL ตัวนี้แล้วเขาก็ไม่จำเป็นที่จะมาต้อง Login ที่หลังก็ได้ก็ Copy ตัว address ตัว URL ที่อยู่ตรง address bar ตัวนี้ไปใช้เลยอย่างนี้นะครับ เราจะมีวิธีการแก้ยังไง เดี๋ยวก็จะเป็นเดี๋ยวจะพาทำในวิดีโอถัดไปนะครับ แต่ว่าของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทำส่วนของที่มันเป็นแอนิเมชันนะครับ เมื่อกดปุ่มแล้วก็ให้มันจะมีสีสีแบบนี้ขึ้นมา จุดๆแบบนี้นะครับ ให้มันมีจุดๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้รู้สึกว่ามันเป็นแบบ แอนิเมชันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูต่อว่าเราจะใส่ตัวสีสีเนี่ย สีสีตัวนี้เขาเรียกว่า spinner นะครับ ซึ่งอยู่ใน Bootstrap 5 ท่านสามารถเอามาตกแต่งได้นะครับ Bootstrap นะครับ เข้าเว็บ Bootstrap แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะครับ ค้นหา spinner นี่นะครับ พวกนี้สามารถเอาไปใช้ได้หมดเลย นี่ตัวสีสีที่เราจะใช้คือตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็นำโค้ดมาใส่นะครับ อันดับแรกเลย ส่วนของ sign in นะครับ ให้เอาโค้ดชุดนี้มาก่อน นี่ center นะครับ จะมีจุด 3 จุด 3 สี คือสี Danger Warning Success นะครับ ก็มีสีแดง สีเหลือง สีเขียวนะครับ ก็คัดลอกชุดนี้มา จากนั้นเราก็มาวาง เรามาไล่ดูก่อนว่า form sign in sign in อันนี้ลงทะเบียนไม่ใช่ อันนี้จะเป็น sign up นะครับ sign up ก็คือลงทะเบียน ส่วนที่ลงชื่อเข้าใช้เราจะเอามาใส่ตรงส่วนของฟอร์มที่เป็นลงชื่อเข้าใช้คือ sign in นะครับ ก็คือส่วนนี้ ชุดของฟอร์ม sign in จะมาสุดท้ายของฟอร์มคือตัวนี้ เปิดฟอร์มนะครับ ตัวนี้ปิดฟอร์ม เราก็เอามาใส่ประมาณนี้ครับ ก็คือใต้คำว่าลงชื่อเข้าใช้จะให้สีสีมันมาปรากฏตรงนี้นะครับ ตัว spinner เราก็เคาะ div ลงมา เอามาวาง ลองดูนะครับ เราจะต้องใส่ตัวสคริปต์เพื่อให้มันทำงานด้วย ลองดูว่ามันจะทำงานไหม ตอนนี้ยังไม่ทำงาน เพราะว่ามันยังไม่มีตัวที่สั่งให้มันทำงานนะครับ ต้องมีสคริปต์เพื่อสั่งให้มันทำงาน ตัวสคริปต์ที่สั่งให้ทำงานก็คือชุดนี้นะครับ เมื่อสั่งทำงานแล้วเราก็ต้องให้มันหยุดทำงาน หยุดทำงานคือชุดนี้เอาชุดที่สั่งให้มันทำงานก่อน เมื่อเราวางตำแหน่งของตัว spinner ไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ต้องมาสั่งให้มันทำงาน ก็โดยมาสั่งที่สคริปต์เราจะต้องมาใส่ตรงส่วนของฟังก์ชัน sign in นี่นะครับ sign in ก็หลังจาก run นะครับ หลังจาก run ปุ๊บ เราก็เอามาวางต่อเลย ตรงบรรทัดที่ 113 ลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ลองกรอกอะไรก็ได้ลงไปก่อน เห็นไหมครับทำงานแล้ว แต่ว่าพอข้อความมันขึ้นมาปุ๊บ มันไม่หยุดทำงาน ตัวเนี้ยมันไม่หยุดนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องใส่คำสั่งเพื่อให้มันหยุดทำงาน ก็คือชุดนี้ เราจะเอามาใส่ ตรง หลังจากที่ มันจะต้องเอาใส่สองตำแหน่งนะครับ2จุด อันนี้กรณีที่เราใส่ข้อมูลผิดพลาดนะครับคนกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง เราก็ให้มันหยุด ให้ตัว spinner มันหยุด แล้วก็ เมื่อ กรอกถูกต้องนะครับ ลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยและฟอร์ม reset แล้ว ก็ให้มันหยุดเหมือนกัน พอมันหยุดปุ๊บมันก็จะไปเปิดหน้าใหม่นะครับ ลำดับขั้นตอนการทำงานมันก็จะเรียงมาอย่างนี้ เมื่อเข้าสู่ระบบปุ๊บนะครับก็จะมีข้อความตัวนี้ปรากฏลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วปรากฏขึ้น ต่อจากนั้นลำดับที่2ก็คือฟอร์ม reset ลำดับที่3คือตัว spinner หยุดทำงานลำดับที่4ถึงจะไปเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าตัว spinner ลองดูก่อน เหมือนมันจะติดติดกันเกินไปเนี่ยมันจะติดกับปุ่มเกินไปเดี๋ยวผมจะลอง ถ้าเราลองใส่ ทำแบบนี้ ใส่คลาสแบบนี้ จะได้ไหม ลองดูนะครับ กรอกอะไรผิดๆไปก่อน โอเคห่างแล้ว นี่ ตัวคลาสตัวนี้ก็คือระยะห่างข้างบนครับ MT Margin Top ถ้า4มันมากเกินไปเราก็ เอาสัก2ก็พอ ลองดูสิ โอเคสวยงามแล้วนะครับ คราวนี้เราลองกรอกข้อมูลที่ถูกต้องดูนะครับ โอเค ครับถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่าลงชื่อเข้าใช้นะครับ ต่อไปถ้าเราลงทะเบียนล่ะนะครับลงทะเบียน แล้วให้มี spinner เหมือนกันนะครับหลังจากที่กดลงทะเบียน เราจะเอาไป ใส่ตรงไหนครับ ตัวที่ลงทะเบียนก็จะอยู่ ชุดนี้ชุดนี้ก็เป็นฟอร์มลงทะเบียนนะครับ เราจะเอามาใส่ประมาณ ช่วงนี้ก็ได้ หลังจาก นี่ใต้ตรงนี้ให้มันกระพริบลงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูหรือไม่ก็ข้างล่างนี้ก็ได้ ข้างล่างดีกว่านะครับ ข้างล่างปุ่มลงทะเบียน ก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ ก็ใช้โค้ดอีกชุดหนึ่ง เพราะว่าตัว ID มันจะต้องต่างกันนะครับ เมื่อกี้นี้ ที่เป็น sign in ก็จะเป็น 567 เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนเป็น 890 นะครับ เพื่อไม่ให้มันชนกัน ก็คัดลอกชุดนี้ไป sign out sign out ชุดนี้ มันต้องเป็น sign up สิ up sign up ไม่ใช่ sign out sign up นะครับ เป็น sign up ชุดของ sign up ไปนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรง นี้นะครับ ใต้ปุ่มลงทะเบียน ใต้ปุ่มลงทะเบียน ประมาณบรรทัดที่ 71 นะครับก็วาง จากนั้นหลังจากที่เราวางตัว นี้ลงไปแล้วนะครับ ตัว spinner ตัวเนี้ยลงไปแล้วตัวที่จะทำงาน ในหน้า HTML เนี่ย ในส่วนของ body ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องมี ตัวสคริปต์เพื่อให้มันทำงานเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ ชุดแรกก็จะเป็นให้มันทำงาน ชุดนี้ ให้ตัว spinner ทำงาน เราจะเอามาใส่ตรงไหนครับ เราก็ต้องมาไล่ดูตรงที่เป็น sign up นี่ครับ ฟังก์ชัน submit sign up ครับ submit sign up เราก็ใส่ตรงนี้ ต่อจากนี่นะครับ ต่อจาก Google Script Run ก็มาวางตรงนี้ครับ จากนั้นเมื่อมัน มีการเปิดใช้ทำงานนะครับ เปิดทำงานเสร็จแล้ว หลังจากที่ลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีตัวที่สั่งให้มันหยุดทำงานนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ เราสั่งให้ตัว spinner เนี่ยหยุดทำงาน เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ฟอร์ม1 reset แล้วนะครับ ก็ให้ตัว spinner หยุดทำงาน แล้วก็มาวางตรงนี้ ทีนี้เราลองมาลงทะเบียนดู refresh สักหนึ่งครั้งนะครับ จะลงทะเบียน นะครับ ก็จะมี spinner ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะติดกับปุ่มมากเกินไป เพราะนั้นเราก็ใช้วิธีการเดิม คือใส่คลาสให้มัน ครับ แล้วก็ใส่ margin นะครับ ก็จะเป็น mt เอาสัก2เหมือนกันนะครับ ให้มีระยะห่างเมื่อกี้มันติดกันมากเกินไปนะครับ ลองดูใหม่ ลองลงทะเบียนใหม่นะครับ โอเค สวยงามแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ เราจะให้ไปเปิด หน้าที่มันเป็น iframe นะครับ เราจะเอา iframe มาฝัง ไว้ ในหน้า index นี่แหละนะครับ แต่ว่าเราจะจัดรูปแบบยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ